สุภาพรเอาหน่อยภาษาอังกฤษเรา โอ้โห
เอานี่ก่อนค่ะบันนี้ซอสเดิม
อย่าวันนี้ อย่าวันนี้นิเทศไปขี่อะไรไป
ไม่หวานไม่หวาน
โอเคอยู่นะ
ไม่เอาไม่ชอบหมู
เพื่อนบอกว่าเป็นข้าวเหนียวกะทิ
ฮะชิมนี่ก่อนลูกอันนี้ นี่ ชิมรสเจ้าใส่ซอสเดียว
เศษอาหารเศษวัสดุถุงพลาสติก รวบรวมเป็นถุงเดียวแล้วก็เอาไปทิ้งที่ขยะแล้วมาประจำ ที่นะครับของแต่ละหมู่ รอให้ผู้กำกับเข้าไปตรวจพื้นที่ แล้วเราจะรวมปิดประชุมกองนะครับ
ทำไมอร่อยอร่อยอร่อย
เราต้องทำพิธีปิดก่อนนะครับ
ทำไมอันนี้มันเค็ม อันนี้น่ะเค็มมากเลย ของหวานถั่วดำนี่ทำไมมันเค็ม
เกลือมาเกลือสินเธา
เด็กบอกว่าไข่ปลาคาเวียร์นะคะ
เกลือสินเธาค่ะ
ผมถามแล้วว่าเด็กไม่ได้เอาเกลือมานะครับวันนี้
สาคู
หนูไม่ได้เอาเกลือมานะครับหนูลืมโอ้โหผู้ดีใจแต่น้อง
โอ้หวานตัวนี้มาเนี่ย